นี่คือตำนานรุ่นสุดท้ายครับ Honda Jazz ตัวรถสีเทาแลมโบเดิมๆ จากศูนย์ป้ายแดงแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้ตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับทุกคนก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นตัว City นี่ดูตัวรถครับ body เดิมๆ แบบนี้เป็นไง รถเดิมๆนะครับรับประกันโครงสร้างรถว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา รวมถึงระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ มีการรับประกันผ่านศูนย์ Honda ให้เหมือนกันนะ มาดูตัวรถกันครับนี่โอ้โหรถเพิ่งมาถึงร้านจะไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะเนี่ยแค่มาถึงก็เปลี่ยนแม็กไปเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับนี่เป็นไงและตัวนี้นะกุญแจ keyless ไม่พอมาดูภายใน เป็นรุ่น V พัทนะครับ แต่ว่า หน้าจอเชื่อม Apple CarPlay ดู map ได้เว้ย และแอร์ดิจิตอลด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งไปแล้ว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด กิโล โอ้โห เป็นไงล่ะ ดูโครงสร้างรถหน่อย เม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ดีอะคันนี้ เอาไปครับเบาๆ เดือนละประมาณ เก้าพัน บาทแบบฟรีดาวน์แต่ถ้าใครมีเงินวางดาวน์นะ วางดาวน์เลยค่างวดถูกลงนะ นี่แสงจ้าใช่ไหมล่ะ ภายในฝั่งนี้เป็นไง เป็นไง ดูโครงสร้าง ดึงเม็ดอาร์คดู นี่เห็นไหมรอยขีบจากโรงงานอยู่ครบนะครับ มาดูด้านท้ายการมีสปอยเลอร์ด้วย โอ้โหแจ๊คคันนี้มันหล่อนะ สีมันสวยอะสีมันหายากอะเอาจริงเดี๋ยวนี้เขาซื้อเก็บกันแล้วนะ โครงสร้างท้ายเดิมสนิทนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเลิกผลิตไปแล้วไง มันก็เลยกลายเป็นตำนานและสีนี้ด้วย สีที่จับสีเดิมโรงงาน โดยที่ไม่ต้องกลับสี โดยไม่ต้องที่ไม่ต้อง wrap สติกเกอร์ นี่แบบนี้เลยเดิมๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหมโครงสร้างเดิมสนิทแบบนี้นะครับโอ้ยสวยอะ โครงสร้างเดิม body เดิม น่าใช้ น่าใช้ น่าซื้อไว้เก็บนะครับ ใช้ไปบนถนนก็โดดเด่นไม่ซ้ำใครอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีเห็นคนมีเนาะถูกไหมลองลองดูบนท้องถนนดิ สีเทาแลมโบแบบนี้ ไม่ค่อยมีใครขับนะสิแจ๊สอะเอาเป็นว่าใครสนใจนะครับจิ้มรูปหน้าโปรไฟล์โทรหาพวกเราทักหาพวกเราทุกเลย อย่างที่บอกมือสองของใครไม่ต้องสน เพราะมันคือมือหนึ่งของเรา รถมือสองแบบนี้ไอ้จะทำให้กลายเป็นมือหนึ่งของคนที่มาออกรถที่ร้านเรา เพราะฉะนั้นออกรถไปสบายใจได้ครับป้าข้างบ้านบอกเลยว่า เดินมาเฮ้ย นี่มือสองเหรอทำไมมันเหมือนรถใหม่เลยอ่ะ ถ้าสนใจก็กดหัวใจตามไว้ครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย